ถือว่าเป็นวงที่น่าจับตามองว่าจะพัฒนาต่อไปได้ไกลอีกแค่ไหน สวัสดีค่ะ อยู่กับ Pasty Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมา react เพลงใหม่ของวง โฟอีฟ กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยมีชื่อว่า No One ซึ่งปล่อยวันนี้เลยวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สี่ ปีพศสองห้าหกสี่ นะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนไม่รอช้าไปฟังกันเลยดีกว่า วู้ฮู้ สาม สอง หนึ่ง No one No one Summer Video อืม เปิดมาคนแรกทรงผมแบบสวยมาเลยอะ โอ้โห ขาวมากค่ะ
วันแรกที่พบกัน ก็ทำให้รู้ you're the one ไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึงเธอ
เอ้ ย เสียงหวานมาก
FaceTime กันทุกคืน
อ่า คนนี้
ไม่ยอมวางสายจนฉันตื่น You're always there ในวันที่ไม่ได้เจอ
ที่อยู่ในเพลงวัดบลาที่ เป็นคนแรปแรปปะที่แพทเคยบอกว่าคูลๆเท่ๆหน่อย
กลิ่นหอมของกา
อ้าเห็นหน้า
ที่เธอชอบทุกเช้า
ชอบ น่ารัก
อ้อมกอด
หน้าเป็นเอกลักษณ์มากเลยอะเห็นหน้าจริงๆ
ที่ฉันหนาวอยากจะรู้ทุกความเป็นไปอยากฟังทุกเรื่องราวว่าเธออยู่ไหนเธอทำอะไรคิดถึงกันไหม
เออ เออ มี มีผมจุก <laughs> ชอบว่ะ
อาจมีบางครั้งที่เราต้อง
โอ้ขาวมากเลยคนนี้น้องน่ารักด้วยน้องชื่ออาอายปะคนนี้ใช่ไหม
ผ่านเข้ามาแต่ฉัน
โอ้ยคนนี้สวยอะชื่ออะไรวะคนนี้สวยอะ
จะไม่มีใคร
ชอบทรงผมมากเลยตัดตรงอันนี้ด้วย
เมื่อแทนที่เธอ No one but you no one, no one, no มีเพียงเธอที่ฉันจะรัก
เฮ้ย ดนตรีท่อนฮุกแบบ
No one, no
โคตรให้ feel ทไวซ์เลยอะอันอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แอบมีแบบกลิ่นอาย ทไวซ์ นิดๆคล้ายๆแบบ แต่ชอบนะชอบแบบแบบคล้ายๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีท่าเต้นด้วย no one no one อ่า
แค่เธอก็ฉันมีแค่เธอ
เมื่อกี้เหมือนไม่ค่อยคุ้นมุมกล้องแบบกว้างๆเท่าไหร่แต่เดี๋ยวพอมุมมุมกล้อง close up หรือว่ามุมกล้องรวมเป็นกลุ่มใกล้ๆอ่ะจะรู้สึกชอบมากกว่า
จะลง story แต่ถ้าเอาง่ายๆ
คนนี้ main rap ปะ
ไม่ต้องไปหาที่ไหนแค่เรามีกันก็พอดี Yeah uh-huh You know it boy I'ma give you my
มีแรปกี่คนวะเนี่ย มีแรปกี่คน
Diamonds pearls
เออแรปเท่เว้ยคนนี้
ก็ฉันทุ่มเทหมดใจ you
อ่า คนนี้ในวัดประหลาดที่ react ไปเมื่อคลิปที่แล้วแรปเท่ๆ cool
Boy you gon' make my heart drop.
อาจมีบางครั้งที่เราต้องไกลกัน
เอ้ย
no ไม่ว่าจะมีใครผ่านเข้ามาแต่ฉันสัญ
น่ารักจังเลยอ่ะ อืมเดี๋ยวขอขอลองโฟกัสเนื้อเพลงไปด้วยนะว่าจะประมาณไหน
ญา ว่าจะไม่มีใคร มาแทนที่
แต่คนนี้สวยมากเลย
Cause no one, no one but you.
No one no one no <laughs> เริ่มร้องตามได้แล้ว
มีแต่เธอที่ฉันจะ อยู่เวลานี้ไว้ It's you. No one, no one but you. No one,
อ๋อ ข้างหลังมันคือดอกอะไรวะสวยดีอะสีแดงๆเนี่ยมุมกล้องเนี้ยเรารู้สึกแปลกๆแฮะมันดูห่างๆกันยังไงไม่รู้อะ เนี่ยจะชอบมุมกล้องแบบเมื่อกี้ที่รวมๆเป็นกลุ่มๆอะ ชอบทรงผมคนนี้มากเลย เออ close up หน้าแต่ละคนไปเลยจ้า อืมดอกอะไรวะ <laughs> เนี่ยมุมเนี้ยอ้าวค่อยๆหายไปทีละคน เรารู้สึกมุมเนี้ยมันแปลกๆตายไงไม่รู้เหมือนไม่ค่อยชินอะ อ๋อค่อยๆหายไปทีละคนละ แต่ดนตรีให้ feel แบบ feel สบายๆมากแต่แอบรู้สึกแบบคล้ายๆ feel ดนตรีแนว Twice นิดนึงเหมือนกันนะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะอันเนี้ยความรู้สึกส่วนตัว No one no one
No one,
เออชุดขาวทั้งแก๊งเลย เหมือนกัน ยืนอะไรเงี้ยมันไม่ smooth เนี่ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าแบบรวมกันอย่างเงี้ยแบบเออมุมกล้องเนี้ยเราชอบแต่พอมุมกล้องตอนอยู่ทางแบบเขาเรียกว่าไงอะตอนยืนมุมกว้างๆอะมันแปลกๆตานิดนึงอ่ะโอเคจบแล้วนะทุกคน หลังจากที่ฟังจบแล้วนะคะทุกคนฟังเพลงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าชอบดนตรีนะดนตรีมีความสดใสมากแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบ beat ตอนท่อนฮุกมากเลยอะมันฟังแล้วแบบมันลื่นอะไม่รู้เดี๋ยวบอกไม่ถูกฟังแล้วมันลื่นดีอะชอบแอบมีกลิ่นอายหรือเป็นความรู้สึกของเราคนเดียวก็ไม่รู้นะว่ามันแอบมีกลิ่นอายคล้ายๆ beat ดนตรีของ Twice นิดนึงถ้าจำไม่ผิดน่าจะคล้ายๆกับ More and More อะคือไม่ใช่เมโลดี้ไม่ได้คล้ายหรืออะไรนะแต่แค่เขาเรียกว่าอะไรวะบอกไม่ถูกอะแต่มันมีกลิ่นอายที่ให้ความรู้สึกนั้นนิดนึงอะอาจจะเป็นเรื่อง beat เอ้ย พูดอะไรวะเนี่ย งง เออ นั่นแหละ เอาเป็นว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของแพทอะว่ามันแบบนิดนึงอะแบบนิดนึงจริงๆ เหมือนอารมณ์แบบฟังเพลงวัดประหลาดแล้วนึกถึงกามิกาเซ่เอออารมณ์ประมาณอย่างนั้นอะแต่อันเนี้ยพอเรามาฟังเพลงเนี้ย beat เพลงเนี้ยดนตรีเพลงเนี้ยมันให้ feel นึกถึงแบบสไตล์วง ทไวซ์ เออต้องพูดประมาณนั้น ส่วนเรื่อง prop หน้าผม เรารู้สึกว่าเออทำให้น้องๆเด่นนะ เอ็ม วี เนี้ยทำให้น้องๆเด่นพอสมควร เรื่องทรงผมเรื่องแบบว่าการแต่งหน้าเรื่องแบบชุดอะเออเราชอบนะ เป็นคอนเซ็ปต์เป็นวงดูไปในทางเดียวกันสไตล์เดียวกันเอออันเนี้ยดี ส่วนเรื่องเนื้อเพลงขอกลับไปดูแป๊บ <laughs> เมื่อกี้ดูแต่คนขอกลับไปดูเนื้อเพลงแป๊บนึงเดี๋ยวโฟกัสตั้งใจฟังเนื้อเพลงแป๊บนึงนะจ๊ะทุกคน อ๋อโอเคเข้าใจแล้วคือตอนแรกอะเราดู เอ็ม วี มันจะโฟกัสสองอย่างเราโฟกัสไม่ทันจริงๆนะ <laughs> ต้องขออภัยเลยต้องมานั่งตั้งใจอ่านเนื้อเพลงทีหลังก็คือเนื้อเพลงเหมือนสื่อประมาณว่าต่อให้เราอยู่ไกลกันหรืออะไรก็ตามก็ยังจะมีแต่เธออะไรอย่างนี้อารมณ์คนคลั่งรักนะคะแบบโลกสดใสเป็นสีชมพูอะไรประมาณนั้นทุกคนเออความหมายดีนะความหมายน่ารักความหมายน่ารักอยู่ก็เพลงสดใสอะเนาะ T-Pop มันก็น่ารักตามสไตล์ของมันอยู่แล้วเนื้อเพลงดีดนตรีดีชอบชอบเพลงนี้ชอบทั้งคลิปเนี่ยมีติดใจสองอย่างอย่างแรกเรื่องมุมกล้องตอนที่แบบว่าถ่ายไกลๆอะแล้วจัด position ให้น้องๆยืนอะแล้วเรารู้สึกว่ามันดูไม่ smooth เท่าไหร่อันนี้อันนี้ไม่รู้คนอื่นรู้สึกหรือเปล่าแต่ตัวแพทอะรู้สึกแต่พอมา close up ใกล้แล้วน้องๆยืนยืนรวมกันเป็นกลุ่มอะเออเรารู้สึกว่ามันสวยติดตรงเนี้ยนิดนึงเรื่องแบบว่าฉากมุมกล้องตรงเนี้ยแค่นั้นนอกนั้นไม่ติดใจอะไรกับอีกเรื่องนึงดอกไม้ดอกอะไรวะ <laughs> อยากรู้มันคือดอกอะไรอยากรู้สวยชอบสีแดงเป็นทุ่งเลยสวยดอกอะไรวะก็เนี่ยนะคะมา react เนาะคลิปเพลงของ โฟอีฟ นะคะเพลง No One เพลงใหม่ล่าสุดเพิ่งปล่อยมาเลยเนาะโดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะน้องๆน่ารักดนตรีดีเพลงดีมุมกล้องโอเคติดแค่บางฉากแค่นั้นเนาะถือว่าเป็นวงที่น่าจับตามองว่าจะพัฒนาต่อไปได้ไกลอีกแค่ไหนรอติดตามอยู่นะสาวๆน่ารักกันทุกคนเลยมีความสามารถกันทุกคนเลยพัฒนาต่อไปนะคะทั้งเรื่องเต้นเรื่องร้องเรื่องแรปเนาะรอติดตามผลงานกันอยู่หันมาสนับสนุน T-Pop ไทยกันนะทุกคนนะเออแล้วก็อีกเรื่องแพทต้องแจ้งก่อนนะคะว่าช่องแพทอะคอนเทนต์หลักไม่ใช่ react นะทุกคนคอนเทนต์หลักของแพทอะจะเป็นตลกโปกฮาล้อเลียนอะไรอย่างนี้นะทำตัวบ้าๆบอๆบ้องๆนะทีเนี้ยถ้าจะขอคลิป react อะไรอย่างเงี้ยขอเข้ามาได้นะคะแพทอะจะสามารถ react ให้ได้แค่บางคลิปนะถ้าบางคนขอมาแล้วไม่ได้ react ให้อย่าน้อยใจเนาะเพราะว่าบางทีตารางที่เราจะถ่ายคลิปลงช่องอะมันอาจจะต้องดูด้วยว่ามันจะไปเฮ้ยยัดลงก่อนแบบคลิปที่เราจะลงประจำได้ไหมอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าช่องแพทเนี่ยคอนเทนต์หลักไม่ใช่ react นะคะถ้าเกิดว่าแพทเน้น react เป็นหลักแล้วแบบว่า อ่า react ทุกอย่างที่ทุกคนขอมาเลยเนี่ย ช่องแพทมันจะกลายเป็น react เป็นหลักเนาะซึ่งมันจะผิดจุดประสงค์ในการทำช่องไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่องแพทอาจจะเน้นล้อเลียนเน้นอะไรเงี้ยเป็นหลัก แล้ว react เนี่ยเป็นเรื่องรองเนาะใครขอมาแล้วไม่ได้ react ให้อย่าน้อยใจนะ อย่าน้อยใจต้องแจ้งไว้ก่อนอย่างนี้จริง ๆนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ อย่าลืมไปดู เอ็ม วี ของน้องๆด้วยนะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยวันละคนสองคนก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกคน ยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆก่อนนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็ไปแล้วเนาะบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้ว จิ้ว